จับตาวิธี CG ดีกว่า
ลำบัว
ดูทรงแล้วน่าจะตัวจริงนะ CGG นะ2-4 ถ้ารอดไปได้มึงถือว่าโอเคนะ กูว่ากยอมรับในฝีมือนะเนี่ย
อันนี้ของหนักตัว
ไม่เป็นสาขาหนึ่งพี่เต่าปะ เฮ้ยมึงเล่นอย่างนี้เลยหรอมึงแตกนะเอาเรื่อง ดูเขานะ
เดี๋ยวไปเบิ้งนี่ก่อน
ไม่ใช่คนตีน
ไม่ใช่เบิ้ง
โอ้เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยนุ้ยอย่ากวนตีนพี่ดิ พี่เล่นเกมอยู่อ่ะนุ้ยลงมา